สวัสดีครับทุกคนไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย วันนี้อยู่กับช่องอีสานบ้านหนองแค่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย วันนี้ <coughs> ผมจะมาให้ดูตำนานกับผมกันนะครับ นี่ตำนานของผมที่ผมทำกับเพื่อนผมนะครับ คือกล้องกับผมครับ กล้องคือเพื่อนตอนอนุบาลของผมเอง โอเค นี่ครับ นี่ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ผมวาดครับ เนี่ย แบบนี้ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย แล้วก็กลายเป็นแบบนี้ แบบนี้ จนไปถึงตำนานแบบนี้นะ นี่ครับ นี่เท่ปะ อันนี้คือซีซั่น 1 ซีซั่น 3 ซีซั่น 2 อันนี้ซีซั่น 4 อะนะ ไอ้พวกนี้อยู่กับซีซั่น 1 เหมือนเดิม พวกนี้อยู่ซีซั่น 1 นะ ไอ้พวกนี้อยู่ซีซั่น 8 นี่ พวกนี้อยู่ซีซั่น 8 นี่คือซีซั่น 7 ที่ต้องทำใหม่ นี่ครับ อ่านดูสิ นี่ครับ อ่านดูสิว่าซีซั่น 7 มันต้องทำอะไร ใช่ครับ อ่านก็น่าจะรู้แหละ นี่ครับ ไอ้นี่ก็พวกซีซั่น 7 ที่ผมทำใหม่ครับ ที่ตัวนี้ผมเอาไประบายกับกล้องครับที่โรงเรียน เขียนวาดไว้แล้วก็เอาไประบายกับกล้องครับ นี่ก็ตัวก่อนหน้านะครับ นะครับ มีแค่นี้แหละ ซีซั่น 7 คือมีตัวเยอะกว่านี้นะ แต่มันขาดอะ นี่ครับ ไอ้พวกตัวต้นแบบ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง มีพวกตัวต้นแบบ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบเงียบๆ นะครับ ตั้งแต่ตัวต้นแบบจนถึงซีซั่น 8 เลย โอเค โอเค บ๊ายบาย